ครับ ตอนนี้ก็ได้ไก่มาแล้วครับ เป็นไก่พันธุ์ไข่ เป็นไก่สาวพร้อมไข่ครับ พร้อมสิไข่เลย ไก่แม่สาว ได้มา9 โตวครับ ราคา220 บาทต่อโตว ครับ เดี๋ยวเราสิเอาปล่อยลงกรง ที่เราเตรียมไว้ ครับ เดี๋ยวผมสิทำปล่อยลงกรง เดี๋ยว ห้าตัวครับ หาตัวลงไปก่อน อีก4 ตัว คอไก่เนาะ 9 ตัวเรียบร้อยครับ ปล่อยลง สู่กรงที่เตรียมไว้ครับ อันนี้ผมก็บ่เคยเลี้ยงครับ เอามาลองเบิ่ง9 ตัวก่อน ครับ อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาใหม่ ที่ให้น้ำ บ่รู้ว่า สิได้ผลดีหรือบ่ซื้อมาถูกบ่ แล้วก็ตัวนี้สิเป็นรางอาหาร อันน้ำนั้นอันละ25 บาท ผมซื้อมา2 อัน 50 บาท แล้วก็สิมีรางอาหาร เนี่ยแบบนี้ ครับ รางอาหารอันละ60 บาท มา2 อันก็ว่า สิมาติดใส่ตะแกรง ตรงนี้นะครับ ให้ไก่กินแล้วก็เจาะ รูให้ไก่ ป้อนหัวออกมากิน เพิ่งเคยเลี้ยงครั้งแรกครับ ครั้งแรก บ่เคยทดสอบเบิ่ง ว่าสิเป็นจั่งใด ซื้อมา2 อัน เราจะเจาะตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นหม้องไข่ที่ไหลลงมา พื้นเราเฮ็ดให้ลาดเอียงครับ ตรงนี้ก็ที่ใส่อาหาร อีกอันหนึ่งซื้อมาเพื่อไว้ เพื่อได้ใส่ บ่ฮู้ว่าต้องซื้อหยังแหน่เนาะว่าเทื่อแรก ก็อาหารไก่ 1กระสอบ410 บาทอาหารไก่ ก็มื้อนี้หมด 2,000 กว่าบาท นะครับ ก็มีไก่9ตัวตัวละ220 บาท ก็เป็น 1,980 บาท แล้วก็มี ไอ้ที่ให้น้ำ รางอาหาร แล้วก็นี่แล้วก็ อาหารไก่อีก1สอบ ตัวนี้รวมแล้ว560 บาท ทั้งอาหารแล้วก็รางอาหารแล้วก็อันนั้นน้ำไก่ เดี๋ยว ถ้าได้ผลอย่างใดเดี๋ยวก็สิถ่ายลงนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ